เป็นเวลาร่วมสัปดาห์แล้วนะครับ ที่ลุงแมวได้ลองตัว GeForce Now มานะ ก็บอกว่ามีทั้งประสบการณ์ที่สุดยอดนะครับ สะใจมากๆนะ แล้วก็มีทั้งประสบการณ์ที่ทำให้ต้องครุ่นคิดว่า เอ๊ะ เราจะสมัครดีหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวอยากจะมาแชร์กันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องบอกว่าลุงแมวคิดว่าประสบการณ์ของ GeForce Now เนี่ยนะ มันเป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างแตกต่างหลากหลายนะครับ เป็นเฉพาะบุคคลมากๆ เพราะว่าตัว GeForce Now เอ่อ พึ่งพาการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนาะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็อยู่ในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจังหวัดที่ไม่เหมือนกันใช่ไหม ใช้อุปกรณ์ที่ไม่เหมือนกัน Wi-Fi ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ความแรงของอินเทอร์เน็ตในแต่ละจังหวัดก็ยังไม่เหมือนกันเนอะ หรือว่าบางคนใช้แลน บางคนไม่ใช้แลนอะไรเงี้ย โอ้ มันมีความ vary มากๆ รวมไปถึงขนาดหน้าจออุปกรณ์นะครับ ก็เลย เอ่อ ประสบการณ์อันนี้อาจจะไม่ได้เป็นตัวแทนทั้งหมดนะครับของทุกท่านที่จะได้ลองนะ แต่ว่าก็เป็น เอ่อ อีกหนึ่งประสบการณ์ที่อยากมาแชร์แล้วกัน เผื่อใครยังอยากรู้ว่า GeForce Now มันประมาณไหนนะครับ แล้วก็จริงๆ ถ้าดีที่สุดเนี่ยควรจะได้ลองเอง ซึ่งก็ควรจะไปลองนะครับ เพราะว่าณจุดเนี้ยเขายังเปิดให้ลองฟรีถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็สมัครไปแล้วก็เลือกแพ็กเกจที่คิดว่าจะใช้จริงๆนะในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ แล้วก็ลองดูว่าประสบการณ์ที่ได้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะ สำหรับลุงแมวเองนะครับ ก็เอาส่วนที่ประทับใจมากๆก่อนนะ ก็คือตัว เอ่อ ข้อแรกเลยก็คือเราไม่ต้องลงเกมนะครับ เราสามารถอยากจะเล่นเกมไหนเนี่ยเราก็เลือกนะ ทั้งใน พี ซี Game Pass ที่เขา เอ่อ ให้บริการอยู่นะครับ โอ้ ก็เยอะมากเนาะ เกมของ Ubisoft นะครับ รวมไปถึงเกมในไหยาดองที่ลิงก์ได้กับตัว Steam ใช่ไหม ตัว Epic Store นะครับ แล้วก็ เอ่อ ลุงแมวไม่แน่ใจว่ามีอย่างอื่นอีกหรือเปล่านะ จำไม่ได้แล้วนะครับ แต่ก็ถือว่าเยอะมาก แล้วก็มันเจ๋งตรงที่ว่าเราอยากได้เกมไหนก็ คำว่าอยากได้นี่คืออยากเล่นนะนะ กดได้เลยนะครับ ก็ใช้เวลาไม่ กี่นาทีนะครับ เกมก็ออกมาแล้วเนาะ มันให้อารมณ์เหมือนกับตัวเป็น Netflix จริงๆนะครับ คือให้บริการแบบแทบจะทันใจนะ คือบางคนอาจจะมองว่า หนึ่งถึงสอง นาทีเนี่ย นี่หมายถึงว่าบางทีก็รวมเข้าคิวรวมโหลดเลยมันก็นาน แต่ว่าถ้าลองเปรียบเทียบกับ เอ่อ เกมบางเกมลองคิดนะว่าใช้สักร้อยกิกนะ แล้วก็ไอ้ตัวร้อยกิกเนี่ย ใช้เวลาโหลดปกติเนี่ยบางทีก็ครึ่งวันใช่ไหม บางทีก็เราโหลดมาเสร็จเราก็ลืมไปแล้วนะครับ หรือว่าโหลดมาเสร็จเราก็ไม่อยากเล่นแล้วนะ แต่อันนี้คือตอบสนองความอยากเล่นเกมที่มีใน library เยอะๆนะครับ หรือว่าใน พี ซี Game Pass ได้ดีมากๆนะ มันทำให้ลุงแมวได้เล่นเกมพวก Forza Horizon นะครับ หรือว่าเกมที่ซื้อมานานแล้วของ Ubisoft นะ แล้วก็ซื้อมาดองไว้ไม่ได้เล่นเนอะ อันนี้คือ เกมอื่นใดมากมายหรือแม้แต่ Oblivion นะครับ ที่เพิ่งออกนะ Elder Scrolls นะครับ ที่เป็น Remake เนี่ยก็มาลงให้ หรือว่าแม้แต่ Indiana Jones นะครับ ที่ลุงแมวเล่นบนเครื่องตัว เอ่อ ROG Ally X อะ มันก็ไม่ค่อยเต็มที่นะ หรือว่ามันเล่นบนตัว Ultra Wide ก็สเปคลุงแมวมันไม่ค่อยถึงนะ อ่า พอมาเล่นอย่างเงี้ย โอ้โห แบบสะใจนะ แล้วกดไม่กี่จึกนะครับ อันนี้คือสุดยอดประสบการณ์มากๆนะครับ เรื่องที่สองนะ ก็คือ เป็นประเด็นต่อเนื่องเลยนะครับ เนื่องจากลุงแมวไม่ได้มี พี ซี ที่มันแข็งแรงมากเนอะ พอเอามาเล่นกับตัว เอ่อ Ultra Wide บางทีมันก็ไม่ได้แบบสุดขีดนะ พอเจอตัว Geforce Now นี้เข้าไปนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ เล่นเกมรถแข่ง Forza Horizon นี่คือฟินเลยนะครับ หรือว่า เอ่อ เล่นเกมพวก The Division อะไรเงี้ยนะ ก็ดีนะ คือไม่ต้อง ไม่ต้องโหลดเลยครับ กดปุ๊บมาเลย คือ performance มันดีกว่าเครื่องที่ลุงแมวมีอยู่นะครับ เอ่อ เครื่องลุงแมวเนี่ยไม่ได้เป็นเครื่องที่สเปคสูงมากนะครับ แต่ว่าก็เอาไว้ตัดต่อวิดีโออ่ะ ซื้อมาน่าจะ สามสี่ ปีแล้วแหละ ก็มีอายุประมาณหนึ่งแล้วนะ อ่า let's say ว่า เจ็ดร้อย เนาะ เจ็ดร้อยสิบสอง เดือน เจ็ดสองแปดสิบสี่ ใช่ไหม แปดพันสี่ร้อย นะ แล้วเราจริงๆเราไม่ต้องจ่ายทุกเดือนก็ได้นะครับ คือเนื่องจากเขาไม่มีแพ็กเกจแบบเหมารายปีหรือเปล่านะ หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูกันอีกทีนะ คือเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้ามันมีเกมสเปคใหญ่ๆมานะ แล้วคอมเราเอาไม่ไหวอย่างเงี้ย ก็แล้วเราคิดว่าเราจะเล่นสักเดือนหนึ่งแล้วก็เช่ามาแล้วก็เล่นนะ พอเล่นเกมจบก็ยังไม่ต้องต่อก็ได้ แล้วเดี๋ยวอีก สองสาม เดือนมีเกมใหม่มาค่อยต่อแบบนี้ก็ได้นะครับ มันก็ประหยัดดีเหมือนกันนะ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็น character ของข้อที่สามก็คือว่ามันยืดหยุ่นนะในการที่ถ้าเกิดเราจะสมัครนะ มันไม่จำเป็นต้องเป็นทุกเดือน คือไม่ต้องผูกพันกันตลอดไปแบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดให้ลุงแมว rate ประสบการณ์เนาะของเครื่องต่างๆนะว่าเป็นยังไงนะครับ ลุงแมวให้ที่หนึ่งเนี่ยคือ พี ซี ตั้งโต๊ะหรือโน้ตบุ๊กก็ได้นะ แต่ว่า <coughs> ข้อแม้คือต้องเสียบแลนนะ ก็อันนี้คือที่สุดสำหรับลุงแมวเนาะ เพราะว่าแน่นอนลุงแมวเล่นสไตล์คอนโซลอยู่แล้วนะ คือใช้ตัวจอยเล่นอยู่แล้วนะครับ จอย Xbox นะ แต่ว่า เอ่อ ทำไมถึงต้องเป็น พี ซี เพราะว่าตัวหน้าจอมันเป็น Super Ultra Wide สำหรับลุงแมวนะครับ แล้วก็ เอ่อ หรือว่าบางทีจออีกอันนึง สิบหกต่อเก้า เนี่ยก็เป็น สี่ เค ก็สะใจแหละเนอะ แล้วสิ่งที่สำคัญมากคือบางครั้งบางทีเนี่ยมันมีการจะต้องใช้เมาส์อะ อ่า แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าไปใช้ตัว ทีวี หรือว่า Android Box เงี้ย ก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ มัน มันกด Start ค้างไว้ได้มั้ง ถ้าจำไม่ผิดเพื่อเลือกเมาส์นะครับ แต่บางทีมันต้องพิมพ์ชื่อต้อง คือมันมีความจุกจิกอะไรของมันอยู่ประมาณนึงเนาะ ถ้าเกิดเรามีเมาส์กับคีย์บอร์ดติดอยู่ด้วยเนี่ย ที่เป็น physical นะ มันง่ายในการควบคุม อันดับสองเนี่ยลุงแมวให้ตัวเครื่องเกมพกพานะ มีว่าตัว ROG Ally X นะครับ ก็รู้สึกประทับใจนะ คือรู้สึกว่า โอ้ มันก็ให้กราฟิกที่สะใจนะ แล้วก็ความ lag อะไรเนี่ยก็ไม่รู้สึกเท่าไหร่นะครับ คือเชื่อมต่อกับ Wi-Fi นี่ถือว่าโอเคมากนะ แล้วก็ให้กราฟิกเต็มตานะ แล้วก็ด้วยความเป็น ROG Ally X อะเราเปิดแค่ สิบเจ็ด วัตต์ก็ได้ แบตเตอรี่ก็นานนะครับ หรือว่าถ้าใครมี ROG Ally นะ หรือว่าเครื่องอื่นนะครับ ซึ่งสเปคอาจจะไม่ต้องสูงก็ได้นะ ลุงแมวคิดว่ามันได้อยู่แล้วนะครับ คือถามว่าตัว Geforce Now เนี่ยมันต้องการสเปคไหม มันต้องการประมาณหนึ่งนะ เท่าที่สังเกตดูลองไปเชื่อมกับตัว Android Box นะ มันก็อาจหรือว่าทีวีอย่างเงี้ยมันก็ดูไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะ คือมันมีความ lag ตัวในตัวเมนูแล้วก็ความ smooth นะ อาจจะไม่เท่านะครับ แต่ว่าลุงแมวเพิ่งเห็นว่าเขาประกาศว่าเขาลงให้ Steam Deck ด้วยนะ อ่า อันนี้อยากรู้ว่าเป็นยังไง ใครได้ลองแล้วก็บอกมาด้วยแล้วกันนะ ก็ลุงแมวว่าใช้ได้อยู่นะครับ น่าสนใจอยู่ ลุงแมวว่ามือถือ มือถือก็ใช้ได้ มือถือให้คุณภาพการเชื่อมต่อที่ดีกว่าทีวีอีก อ่า เพราะฉะนั้นอันดับที่ถ้าเราไล่เรียงกันเนาะ อันดับหนึ่งคือคอมใช่ไหม อันดับสองของลุงแมวเนี่ยน่าจะเป็นเครื่องเล่นเกมพกพา อันดับสามน่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับ เพราะว่าจอมันเล็กแหละ ถ้าเป็นแท็บเล็ตจอใหญ่ๆอ่ะก็น่าจะได้อยู่ แต่ลุงแมวไม่ได้ อ่า เอาแท็บเล็ตจอใหญ่มาเสียบกับตัวจอยพกพาอะไรอย่างงี้นะ ก็เลยไม่ได้ลองตรงนั้นเยอะนะครับ แล้วก็อันดับที่สี่ก็คือเป็นตัวจอทีวีเนอะ ที่สามารถเสียบสายแลนได้นะครับ ก็ลุงแมวใช้ใช้ แอล จี ซี เท็น เท่าที่เข้าใจตอนนี้ เอ่อ สองแบรนด์ ที่มีตัวแอป built-in มาให้เลยนะครับ ก็คือ แอล จี กับ Samsung อันนี้ไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออื่นมีไหมนะ ไม่แน่ใจว่า Sony มีไหม ใครใช้ก็บอกมาด้วยนะครับ อ่า แต่ว่าย้ำอีกทีว่าต้องต่อสายแลนนะ ถึงจะโอเคราบรื่นนะครับ ก็เล่นได้เล่นได้ดี แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับตัวจอย Xbox ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ อ่า แล้วก็น่าจะประมาณนี้ ส่วน Android Box นี่ไม่ค่อยเชียร์ ต่อให้เสียบแลนมันก็ยังแบบกระตุกไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเป็นที่ลุงแมวคนเดียวหรือเปล่านะ ตัวท่านอื่นเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้คือในภาพรวมที่ ที่เล่นมานะ ในเชิง positive ประมาณนี้นะ ส่วนในเชิงที่รู้สึกว่า อืม ต้องครุ่นคิดอ่ะ ก็มี มี สองสาม เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือว่าระหว่างที่ลุงแมว test อยู่ใน เจ็ด วันเนี่ย มันโป๊ะแตกอันนึง ไม่ใช่โป๊ะแตก มันบังเอิญบังเอิญเนาะ คือ True มันล่มไปวันหนึ่ง มันอะไรก็ไม่รู้ในที่เชียงใหม่นะครับ แล้วก็พอล่มไปวันหนึ่งปุ๊บ ก็หมายความว่าเราก็จะเล่นเกมอะไรไม่ได้เลย ถ้าวันนั้นมันบังเอิญเป็นวันหยุดของเรา สมมุตินะ เราอยากจะแบบเล่นเกมนะครับ ฟินมากตื่นเช้ามา โอ้ ถ้าอยากจะเล่นเกมแล้ว แล้วเราไม่มีตัวเครื่องอะไรที่มันแรงนะ สมมตินะครับ ก็ อ่า จบกันนะ <laughs> ก็ไม่ได้ อันนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ แล้วเราก็ เอ่อ สัญญาณอินเทอร์เน็ต อันนี้เอาที่เชียงใหม่แล้วกันเนอะ บางทีมันก็ติด บางทีมันก็ไม่ติด อะไรเงี้ย มัน มันเกิดขึ้นได้นะครับ ล่มบ่อยๆ อย่างเงี้ย อ่า ซึ่งเพราะฉะนั้นต้องไม่ลืมว่าเขาไม่ เขาไม่คืนเงินอยู่แล้วเนาะ คือเพราะว่ามันไม่ใช่ความผิดของ GeForce Now นึกออกไหม มันเป็นความผิดของผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตเนาะ เราจะไม่สมมติว่าวันหนึ่งที่หายไปเขาจะไม่คืนหนึ่งวันมาให้ใน GeForce Now นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะ vary นิดนึงนะ ประสบการณ์ตรงนี้เนาะ อย่างที่สองก็คือว่าจำนวนเกมที่ลงเนี่ยไม่ใช่ full library นะครับ คือไม่ใช่ว่าเรามีเกมอยู่ใน Steam แบบ สามพัน เกม แล้วเราจะสามารถเล่นในนี้ได้ทั้ง สามพัน เกมนะ มันจะมี list เกมประมาณหนึ่ง ถ้าเกิดจะสมัครจริงๆเนี่ยก็ต้องดูจริงๆว่า เออ ถ้าเราสมัครเดือนละ เจ็ดร้อย บาทเนี่ยนะ เราจะเล่นเกมอะไร อ่า อันนี้ก็น่าคิดนะ คือต้อง ต้องค่อนข้างวางแผนนิดนึงนะ ถ้า ถ้าซีเรียสนะครับ เอ่อ แต่ถ้าเกิดสมมติมันต่างไปนะ คือมันมีได้ทุกเกมอย่างเงี้ย เราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าใน library เรามีอะไรบ้างนะ หรือมันอาจจะมีเกมที่เราคาดไม่ถึงนะ เราก็สามารถที่จะแบบอยากเล่นก็เล่นเลยนะครับ โดยที่ก็สมัครคาไว้ตรงนั้นก็ยังได้ จำนวนเกมที่มันมีอาจจะเรียกได้ว่า จริงๆมันก็เยอะนะ เห็นเขาโฆษณามี สอง พัน กว่าเกมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่มันก็อาจจะยังไม่มากสำหรับ คือเราไม่ได้เล่นทั้ง สองพัน เกมถูกไหม แล้วเราก็ไม่ได้ชอบทุกแนวใน สองพัน เกมนั้นนะ เราก็จะเลือกอยู่ไม่ ไม่เยอะหรอกเนาะ แล้วจริงๆเราก็ซื้อมาแล้วด้วยเกมของเราเนาะ อ่า แต่มันเล่นไม่ได้ อันนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นที่ต้องคิดเนาะ แล้วก็อันที่สาม อันนี้ลุงมาไม่ได้ลุงมาเป็นคนเดียวหรือเปล่านะ เอ่อ ถ้าเอาไปเล่นกับพวก Multiplayer หนักๆ ที่เป็น Competitive นะครับ เช่น เอ่อ Call of Duty อย่างเงี้ย รู้ไหมว่ามันยังแหลก ต่อให้เสียบ แลนนะ จะรู้สึกถึงประสบการณ์ที่ได้รับประมาณหนึ่งว่าแบบมันเล่นไม่สนุกเท่ากับเล่นจากฮาร์ดแวร์อะ อ่า อ่า ก็ยังรู้สึกว่ามีความแหลก ยิง เอ่อ ตวัด สะบัดหน้ามาแล้วมัน delay อะไรเงี้ย มันมีอยู่นะ แล้วก็ต่อให้ในประสบการณ์ที่ราบรื่นมากๆ แบบเกมรถแข่ง เอ่อ Forza Horizon เนี่ยนะ ซึ่งลุงมาถือว่ามันเจ๋งมากนะ เล่นเกมรถแข่งได้แบบสตรีมมิ่งขนาดนี้เนอะ แต่ว่ามันก็จะยังมีช่วงบางทีที่มันหลุด คำว่าหลุดก็คือกระตุกนิดๆนะ ก็คือเน็ตหลุดนั่นแหละ ไอ้สัญญาณมันตกนะ มันก็มีบ้างนะครับ ซึ่งก็แน่นอนมันก็อาจจะเป็นเรื่องของอินเทอร์เน็ตหรือเปล่า เราก็ไม่มีทางรู้นะ อ่ะ อย่างเงี้ย ก็จะมีประสบการณ์พวกนี้อยู่ด้วยนะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่า อืม ก็ต้องคิดว่ายังไงดีนะครับ GeForce Now เหมาะกับใครนะครับ สำหรับลุงแมวเนี่ย ลุงแมวคิดว่า GeForce Now เนี่ย น่าจะเหมาะกับคนที่คล้ายๆลุงแมว คือมี พี ซี สเปคไม่แรงมากเนาะ หรือว่าเครื่องเล่นเกมพกพา แล้วก็โทรศัพท์มือถือหรือทีวีก็ได้เนาะ แล้วก็มี list เกมที่ เอ่อ อยากเล่นแล้วมันตรงกับที่ GeForce Now รองรับนะครับ แล้วก็มีความชัดเจนประมาณหนึ่งว่า เดี๋ยวนี้เราจะเล่นอะไรนะ อ่า อาจจะมีจำนวนเกมไม่เยอะใน library ด้วยซ้ำนะ หรือก่อนจะซื้อเกมเนี่ย ไปเช็คกับ GeForce Now ว่าเกมนี้รองรับหรือเปล่า หรือว่าดูใน พี ซี Game Pass เงี้ย อ่า ถ้าอย่างเงี้ยโอเคนะ คือก็รู้สึกว่าคุ้มๆอยู่นะครับ เพราะว่าไม่ต้องซื้อเครื่องเลยอะ พี ซี Game Pass ร้อยกว่าบาท สมัคร GeForce Now เจ็ดร้อย บาทเนาะ ประมาณ let's say ว่า เก้าร้อย บาท อ่ะ พัน บาทต่อเดือน ไม่ต้องมีค่าฮาร์ดแวร์อะไรใดๆเลย อาจจะมีจอย Xbox อันหนึ่งจบกับค่าเน็ตนะ อ่า ซึ่งแน่นอนเราติดเน็ตกันอยู่แล้วนะ อืมๆ ก็อันนี้รู้มาว่าน่าจะเป็น เป็นจุดที่ดีที่สุด แต่ว่าถ้าเกิดใครมี พี ซี แรงๆอยู่แล้วแน่นอนเนอะ มีฮาร์ดแวร์อยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะมองว่า เอ๊ะ มันจำเป็นหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องครุ่นคิดกันว่า ว่ายังไงนะครับ อ่า เพราะว่ามันจะเป็นแค่การซื้อความสะดวกสบายบางอย่าง เช่น ไม่ต้องโหลดเกมอย่างเงี้ย ส่วนคนที่มีฮาร์ดแวร์แบบอย่างเช่นลุงแมวมีทั้งคอมไว้ตัดต่อใช่ไหม มีเครื่องเล่นเกม มี เอ่อ หลากหลายแพลตฟอร์มอะไรเงี้ย ก็อาจจะมองว่า อืม ก็ต้องคิดหนักๆอ่ะ ต้องคิดหนักๆนะ เป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจมาก แต่ว่ามันจะคุ้มไหมนะ นะ ก็อันนี้ต้อง ต้องคิด ซึ่งก็ยังคิดไม่ตกอยู่เหมือนกัน <coughs> อืม อืม ท่านผู้ชมล่ะครับ ท่านผู้ชมคิดยังไงนะกับ GeForce Now ที่เขามาเปิดให้บริการในไทยแล้วนะ มีเซิร์ฟในไทย ซึ่งลุงแมวชื่นชมมากนะครับ เรารอสิ่งนี้กันมาหลายปีในที่สุดก็มีการเสนอมานะ แล้วก็ลุงแมวก็ทำได้ดีทีเดียวนะ อ่า แต่ปัญหาของมันเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นแค่ตัวของเขาเองนะ มันต้อง มีอินเทอร์เน็ต มีเนี่ยมันมีความหลากหลายซับซ้อนตรงนี้อยู่ด้วยนะ อืม ก็อันนี้ก็พูดยากก็พูดยาก ได้ประสบการณ์ยังไงในการเล่น GeForce Now ก็มาแบ่งปันกันด้วยนะครับ ลุงแมวขอลาไปแล้วเด้อ เจอกันใหม่วันถัดไปนะครับ ขอให้มีความสุขสงบแล้วก็สุขภาพดีทุกท่าน สวัสดีครับผม